สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ตุ้มchannel ค่ะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงในแม่น้ำป่าสักนะคะ เขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ หัวเรือลากจูงรับผิดชอบโดยส.โชคชัยนาวานะคะ ดึงเรือโป๊ะบรรทุกหนักมา4 ลำนะคะท่านผู้ชม ดึงมาจากบ่อโพงนครหลวงนะคะ เรือขบวนนี้แม่ตุ้มว่าน่าจะออกทะเลนะคะท่านผู้ชมจากการดูแนวบรรทุกแล้วนะคะ บรรทุกมาไม่เต็มเรือปิบนะคะเหลือขอบเรือไว้เยอะเลยเพื่อเผื่อคลื่นลมนะคะ ทางทะเลแล้วก็ เรือโป๊นี่ก็ดูแล้วไปเจอกับน้ำทะเลมาเชี่ยวชาญนะคะดูสนิมเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม ออกทะเลบ่อยนะคะ น้ำทะเลกัดสนิมเต็มเลยท่านผู้ชม แล้วก็ชาวเรือโป๊เห็นไหมคะท่านผู้ชมมีผักพืชผักสวนครัว ใบมะกรูดนะคะข้างเรือเอาไว้ทำอาหารที่เห็นมีมะกรูดมีหัวละพากะเพรานะคะ เอาไว้ปรุงอาหารเวลาออกทะเลก็น่าจะอยู่เป็นเดือนนะคะท่านผู้ชมก็จะได้ไปได้กลับเข้ามาในจังหวัดอยุธยาเนาะ ไปส่งของทีก็ใช้เวลานานนะคะท่านผู้ชมกว่าจะถึงกว่าจะ เอาของลงเรือแล้วก็จะต้องนำสินค้ากลับเข้ามาอีกนะคะ เรือโป๊ะลำที่หนึ่งจะเป็นพรปิยฐานนะคะ ใช่ค่ะพรปิยฐานออกทะเลบ่อยนี่โป๊ะลำที่สองก็ลอยคาบ ของสนิมนะคะ ลำที่3ก็เป็นสนิมนะคะท่านผู้ชมลำที่4นี่บรรทุก แบบไม่ได้ระดับเนื้อท้ายจะสูงสักหน่อยแล้วก็หัวจะต่ำนะคะลำที่4แม่ตุ้มไม่ทราบนะคะว่าขบวนนี้บรรทุกอะไรดูลำที่3นะคะท่านผู้ชม ปาเต็นนูนขึ้นค่ะ มีหลายขบวนนะแม่ตุ้มยังต้องศึกษานะคะว่าเขาบรรทุกอะไรเวลาบรรทุกบางขบวนก็จะเป็นผ้าเต็นท์นูนแบบนี้นะคะ แต่เป็นสินค้าอะไรเอ่ยท่านผู้ชมที่อยู่ทางเรือโป๊ะหรือว่าพี่ ที่อยู่หัวเรือลากจูงนะคะส่งข่าวให้ตุ้มทราบด้วยนะคะตุ้มก็อยากรู้เหมือนกันว่าบรรทุกอะไรมาเนาะ เรือโป๊ะถึงได้ คุมผ้าเต็นท์และนูนขึ้นแบบนี้นะคะ สีเรือโป๊ะขบวนยาวๆค่ะออกทะเลแน่นอน 100% ขบวนชุดนี้นะคะ พรปิยฐานทั้งขบวนเลยนะคะเรือโป๊ะชุดนี้ ทั้งวันทั้งคืนนะคะวิ่งออกก็จะไปถึงคลองเตยนี่ก็ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะคะแล้วก็ออกทะเล ไปเกาะสีชังไม่เอ่ยไปประจวบไม่เอ่ยส่งข่าวด้วยนะคะ โป๊ะลำที่3ก็เป็นพรปิยะ85นะคะ เรือโป๊ะลำที่4ก็พรปิยะ41ท่านผู้ชมเห็นเรือสีส้มๆไหมเขาเอา ไอ้ตุ้มเล็กเคนแล้วกันเนาะเคนที่ติดกับเรือนะยก ขึ้นมา เรือนี้เอาไว้เวลาเขาออกหาซื้อกับข้าวนะคะหาของใช้ หรือว่าความจำเป็นใดๆที่จะต้อง ลงจากโป๊ะลำใหญ่นะคะก็จะใช้อันนี้ใช้เรือเคนดึงเข้ามา ไว้ด้านบนนะคะ เยี่ยม ดูการผูกเชือกด้วยนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ว่านึกจะผูกก็ผูกนะคะต้องมี ความรู้ความสามารถนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เรือนี่ใช้เชือกเส้นใหญ่มากๆท่านผู้ชมเส้นใหญ่เป็นเท่าแขนนะคะท่านผู้ชม ดึงแทบจะไม่ไหวนะคะก็จะมีเครื่องฟาดเชือกนะ เรือตรงท้ายก็พรปิยะ95นะคะท่านผู้ชม ขบวนนี้เป็นพรปิยะทั้งขบวนเลยนะคะ ทั้งเรือโป๊ะทั้งเรือตรงท้ายทั้งหัวเรือลาก จุดแม่น้ำป่าสักจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เบื้องหน้าก็จะเป็นสะพานปรีดีนะคะท่านผู้ชม สะพานข้ามไปเกาะเมืองอยุธยานะคะ ลมพัดเย็นๆค่ะ ลมเข้าไปในกล้องสักหน่อยนะคะ ขอไปท่านผู้ชมด้วย เราเรือก็ซักผ้าซักผ่อนตากข้างเรือไปเลยนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางก็แห้งพอดี โอ้จะโยกเยกสักหน่อยค่ะเรือนักท่องเที่ยววิ่งอย่างมาอย่างแรงนะคะทำให้คลื่น กระทบโป๊ะสักหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องที่มีอาชีพขนส่งสินค้านะคะ วิ่งกัน2 วัน 2 คืน 3 วัน 4 คืนเลยนะบางครั้งขบวนโอ้โหออกไปถึงประจวบนะคะ บางขบวนก็ไปเกาะสีชัง แล้วแต่สินค้าแล้วแต่ลูกค้าว่างั้นเถอะนะคะ ต้องการสินค้าอะไรจะไปส่งที่ไหน บางขบวนก็ไปแค่นนทบุรีนะคะบางขบวนก็ไปแค่กรุงเทพคลองเตยปากคลอง สมุทรปราการนะคะแล้วแต่ไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แม่ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่เรือโป๊ะกับพี่หัวเรือลากจูงด้วยนะคะ อย่าลืมส่งข่าวด้วยนะคะพี่ๆที่อยู่ทางเรือนะคะว่าที่บรรทุก เรือมาบรรทุกสินค้ามาในเรือโป๊ะแล้วคลุมผ้าเต็นท์นูนั่นคืออะไรนะแม่ตุ้มก็อยากรู้เหมือนกัน เรือตรงท้ายก็ดึงนะคะเดี๋ยวเรือโป๊ะจะไปใกล้ตอม่อสะพานนะคะเรือตรงท้ายก็จะดึงไว้ มีความสำคัญมากๆนะคะเรือตรงท้ายไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าน้ำหลากหรือช่วงกระแสลมแรงๆนะคะ วิ่งไปใต้สะพานปรีดีนะคะสะพานเกาะเมืองอยุธยา สะพานนี้ ตอม่อสะพาน3ตอม่อนะคะท่านผู้ชม พอสะพานสามเลนเนาะ3สะพานนะคะว่างั้นเถอะ ขับเรือกันเก่งมากๆค่ะลอดตอม่อสะพานยิ่งช่วงหน้าน้ำหลากเนาะวิ่งทวนกระแสน้ำนี่ ต้องใช้ฝีมือมากๆเลยค่ะ ใช้ความชำนาญใช้สัจจะและก็จิตใจที่กล้าหาญ <laughs> ลุงขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแม่ตุ้มก็จะหามุมเปลี่ยนที่ หลายๆที่และถ่ายหลายสถานที่นะคะ มาให้ท่านผู้ชมชม ขบวนเรือลากจูงของแม่น้ำเจ้าพระยาและของแม่น้ำป่าสักนะคะท่านผู้ชม กราบขอบพระคุณงามๆถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มหน่อยนะคะ ช่อง YouTube กำลังพัฒนากำลังเติบโต กำลังฝึกฝนหาประสบการณ์นะคะ ฝากช่อง YouTube น้อยๆของแม่ตุ้มchannel ไว้ในดวงใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณงามๆค่ะ ไปแล้วนะคะ